เดี๋ยวคืนนี้ก็รู้ว่าจะอยู่หรือว่าจะไปสำหรับปีศาจแดงแมนยูครับโอ้โหลั่นเลยสำหรับเอริกเทนฮากครับไม่กลัวขุมนรกอะไรทั้งนั้นครับเชื่อว่าแมนยูจะบุกชนะกาลาตาซารายได้นะครับโอ้โหเอาซะหน่อย มาลุ้นกันนะครับ ล่าสุดเอริกเทนฮากกุนซือแมนยูครับเชื่อมั่นว่าทีมของเขาสามารถบุกเอาชนะกาลาตาซารายได้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคืนวันพุธนี้นะครับ สถานการณ์ในกลุ่ม A ของแมนยูไม่สู้ดีเลยครับรั้งอันดับสุดท้ายมีอยู่3คะแนนจากการลงเล่น4นัดซึ่งชัยชนะในเกมนี้เนี่ยถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งกับโอกาสในการผ่านเข้ารอบต่อไปของแมนยูมากๆเลยนะครับเดี๋ยวก็รู้จะหมู่หรือว่าจะจ่านะครับ มาฟังสิ่งที่เทนฮากได้ให้สัมภาษณ์หน่อยเขาบอกว่า พวกคุณนักข่าวเนี่ยหาประเด็นกันได้ตลอดปีที่แล้วพวกเราเอาชนะนอกบ้านไม่ได้ก็กลายเป็นปัญหาตอนนี้เราเอาชนะในบ้านไม่ได้ตอนนี้เราบุกชนะคู่แข่งได้และคุณก็เปิดประเด็นว่าเราบุกชนะคู่แข่งในเกมยุโรปไม่ได้ เรารู้ว่าเราสามารถทำได้ในการบุกเอาชนะพวกเรามั่นใจเพราะในเกมลีกนัดล่าสุดนอกบ้านเนี่ยเราก็เจอสภาพแวดล้อมที่เป็นปรปักษ์สุดๆและเราก็เล่นกันได้อย่างยอดเยี่ยม พวกเราใจเย็นและนิ่งกันมากทีมนี้ก็ต้องทำได้ในปีที่แล้วกับบาร์ซ่าดังนั้นเรารู้วิธีการรับมือกับมันซึ่งในเกมนี้ผมมั่นใจว่าพวกเราจะเล่นกันอย่างมั่นใจในสนาม ในใจของคุณต้องนิ่งและอย่ามีอารมณ์ร่วมมากเกินไปคุณต้องการอารมณ์ร่วมนะแต่คุณต้องควบคุมมันได้อย่าไปมอบอะไรให้กับพวกเขาอย่าไปเสียเหลี่ยมจังหวะการตัดสินที่พวกเขาจะคว้าเอาไว้ คุณต้องพยายามหลีกเลี่ยงจากโมเมนต์ต่างๆพวกนั้นแต่พวกเรารู้วิธีการรับมือกับมัน คุณต้องเล่นอย่างมั่นใจและทำให้มันเป็นเกมของคุณมันไม่สำคัญขนาดนั้นว่าคู่แข่งจะเล่นยังไงสิ่งสำคัญคือวิธีการเล่นของเราเรารับมือกับการครองบอลยังไงเวลาไม่ได้ครองบอลเราจะทำยังไง เราจะมีแผนที่ดีแต่ในโมเมนต์สุดท้ายนักเตะต้องเป็นคนตัดสินใจนักเตะต้องเป็นคนรับมือกับเกมนะครับโอ้โหอันนี้คือสิ่งที่เอริกเทนฮากมั่นใจนะครับว่าคืนนี้จะบุกไปถล่มกาลาตาซารายแล้วก็จะคว้าตั๋วเข้ารอบให้ได้นะครับโอ้โหเดี๋ยวก็รู้ครับจะหมู่หรือว่าจะจ้าจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม